ระบบ TSW by คุสุมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมาด้วยหัวข้อเรื่องที่ว่าค่ะ การเข้าสนามแม่เหล็กมันสำคัญอย่างไรเหรอคะคุณสุขาสำหรับการที่จะสร้างผลลัพธ์ได้ หลายๆคนนะคะอยากจะแบบเข้าระบบ TSW มาเพื่อที่อยากจะแบบ หลายคนอาจจะเป็นหนี้มาก่อนนะคะ ครอบครัวยากจนมาก่อน ลูกหลานชาวนามาก่อน เจ็บไข้ได้ป่วยอธิษฐานจิตต่อสินค้าของเราแล้วก็ ตั้งสัจจะวาจากันไว้ว่าหากนะ มีทำให้เกิดมั่งมีขึ้นมาได้ก็จะมาซื้อสินค้าของเรานะ แล้วจึงได้เป็นสาเหตุให้หลายๆสาเหตุที่ทำให้ทุกคนได้มาสู่เข้าสู่ครอบครัวระบบ TSW ครอบครัวแห่งจักรวาลด้วยกันทุกคนค่ะ ดังนั้นค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้ปักหมุดไว้เป็นอันดับแรกเลยนะคะ และมันมีผลอย่างไรในทุกๆวันค่ะ ทุกคนค่ะจะต้องออกไปเจอค่ะนะ รับราชการอาจจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าระบบ TSW ของเรานะคะ คนที่ทำระบบเนี้ยรับราชการก็มาทำนะคะ กรรมกรก็มาทำนะ อะไรอีกนะทำงานประจำก็มาทำคุณยายเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็มาทำแม่บ้านนะ แม่ลูกสี่ก็มาทำดังนั้นค่ะ หลากหลายสาขาด็อกเตอร์คุณหมอก็มาทำระบบ TSW ค่ะ ทุกๆคนทุกๆวัน ที่มาอยู่ในระบบ TSW ค่ะ ดังนั้นนะคะทุกคนคะดังนั้นค่ะ ในแต่ละวันที่ทุกคนต้องออกไปประกอบสัมมาอาชีพของตัวเองนะคะ งานเลี้ยงชีวิตของตัวเองอะค่ะ จะต้องพบเจออยู่แล้วค่ะ เป็นปกติที่ต้องพบเจอเรื่องราวลบๆนะคะ บอกก่อนไว้เลยว่าระบบ TSW ไม่ใช่เครือข่ายแต่อย่างใดนะคะ เป็นการขายของออนไลน์ ล้วนๆ ตรงๆ 100% เลยค่ะ แต่ค่ะจะมีระบบเข้ามารองรับเท่านั้นเองค่ะนะคะ คุณไม่ต้องแพ็คของเรามีแอดมินคอยตอบคำถามนู่นนี่นั่นให้เราตลอดเวลาจนถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มทุกคนค่ะ ทุ่มเททำเพื่อเราขนาดไหนเรานะคะแค่เป็นคนที่เรียนรู้ระบบแล้วก็ใช้กับระบบมันให้เป็นเท่านั้นเอง จากที่แม่สุเคยบอกมาแล้วในคลิปที่ผ่านมานะคะว่าจากที่เราค่ะสมัครลิงก์เข้าระบบแล้วให้เราศึกษาเรียนรู้ระบบ ให้เวลากับเขาสัก 2 ชั่วโมงค่ะ ในการที่จะนะทำความรู้จักกับระบบ บอกไว้ก่อนไว้เลยนะคะ ว่าทุกอย่างที่แม่สุเอามาแบ่งปันนะคะ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ใช้การตลาดเหนือมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะ และวันนี้ 5 นาทีกับระบบ TSW นะคะ ก็มีเทคนิคเด็ดๆ จากการที่แม่สุไปการตลาดเหนือมนุษย์นะคะ เป็นควันหลงเก็บตกมาให้ทุกคนนะคะ กันอีกแล้วนะคะ ก็คือค่ะ ขอยกตัวอย่างคนหนึ่งค่ะก็คือนะคะโค้ชนกค่ะ ซึ่งนะคะอดีตเป็นกรรมกรแรงงานนะคะ จากประเทศไทยนะคะ ไม่รวยต้องไปขายแรงงานณต่างแดนนะคะ ต้องไปขายแรงงานณต่างแดน ถ้าจำไม่ผิดก็คือจะเป็นประเทศเกาหลีนะคะไปเป็นผีน้อยอยู่ต่างแดนค่ะ แต่เมื่อได้เจอระบบ TSW ค่ะ คุณขาคุณรู้ไหมคะว่าทุกคนที่อยู่ต่างแดนสาวไทยในต่างแดนเขาจะขยันขันแข็งมาก ไม่ว่าจะทำงานประจำอยู่อะไรอยู่ก็ตามนะคะ แต่เมื่อเขาได้มารู้จักระบบ TSW เขาจะทำอย่างแข็งขัน แล้วก็มีผู้นำหลักแสนเกิดขึ้นกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะเขาเห็นค่ะว่า การที่เรานะคะระบบเนี้ยการขายของออนไลน์แบบนี้มันสามารถส่งต่อความสำเร็จให้ได้รุ่นต่อรุ่น และก็สามารถนะเป็นมรดกตกทอดให้กับรุ่นหลานของเราได้นะคะ แต่ใครจะมองเห็นว่าเป็นเครือข่ายช่างเขาค่ะ ในเมื่อครูสิตาบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ค่ะ มันแค่เป็นการขายของออนไลน์แบบขนานแท้ๆเลยค่ะ ที่มีระบบมารองรับนะคะ เห็นไหมก็ยังมีสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมกระเป๋าดักซับหรือผลิตภัณฑ์นะคะอาหารเสริมของเราต่างๆ ผลิตภัณฑ์เพื่อใบหน้าสวยใสหน้าเช้งกระเดกของเรานะคะ เริ่มจากได้หลาย ๆ อย่างค่ะ ทุกคนค่ะบอกไว้เลยว่า อาจจะเริ่มจากการที่เรารักสินค้า เรากินเราใช้สินค้าอะไรนะคะ แล้วเราก็บอกต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนว่าเนี่ยฉันใช้สินค้านี้นะ แล้วจะดีกว่าไหมนะคะ ถ้าคุณจะได้ซื้อสินค้าของเรานะคะ ยังไงก็ต้องใช้ประจำอยู่แล้ว ซื้อในราคาที่เป็นสมาชิกอยู่เลยนะคะ ซึ่งต้องกินต้องใช้อยู่ในทุกๆวันนะคะ อนาคตข้างหน้านี้นะบอกไว้ก่อนนะคะครูสุเองนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้านเพชรนะคะ ทุกคนค่ะลูกค้าของครูสุก็มีนะคะ สั่งซื้อเพชรนะคะ เพชรที่เพชรดึงดูดเงินดึงดูดทรัพย์ดึงดูดทองได้นะคะ เห็นไหมมันเป็นอาณาจักรมันเป็นแบบว่าสินค้าครบวงจรใน ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ค่ะทุกคนคะลองนึกดูง่ายๆคล้ายๆแฟรนไชส์เป็นร้านสะดวกซื้อเป็นแฟรนไชส์ที่ทำให้ทุกคนนะคะเข้ามาเลือกสรรในนะคะห้างสรรพสินค้าออนไลน์ของเราได้เพียงแค่เรามีลิงก์ระบบนะคะคอยส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนดังนั้นค่ะ การที่เราเรียนนะคะ กับสนามแม่เหล็กแห่งความเป็นไปได้กับครูสิตาเปลี่ยนความคิดเพื่อเปลี่ยนความมั่งคั่งในตัวเราเองนะคะ นะคะ ก็ทำให้เราค่ะนะเห็นแต่ความเป็นไปได้แล้วก็เรียน